เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ อาคารหอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพาอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีเป็นวันแรก ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน ห้า คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวมจำนวน สองพันเก้าร้อยสามสิบ คนจาก ยี่สิบสาม คณะ สี่ วิทยาลัย หนึ่ง ศูนย์ คือศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีและ หนึ่ง โครงการคือโครงการจัดตั้งคณะพาณิชยศาสตร์และบริหารธุรกิจ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการศึกษาแต่ละคนคงจะได้นำความรู้ทั้งปวงที่เล่าเรียนมาไปสร้างสรรค์ความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อไป แต่นอกจากความรู้ในหลักวิชาแล้วการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องก็เป็นปัจจัยสำคัญอย่างมากต่อการสร้างสรรค์ความสำเร็จ บัณฑิตทุกคนจึงต้องยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริตประกอบกิจการงานด้วยความอดทนภาคเพียรรู้หน้าที่และปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยเต็มกำลังความรู้ความสามารถและพร้อมที่จะเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อยังประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม หากบัณฑิตเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และคุณธรรมดังกล่าวนี้ความสำเร็จในการประกอบกิจการงานของแต่ละคนก็จะประสานส่งเสริมกันเป็นความเจริญอันแท้จริงและยั่งยืนของประเทศชาติ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคาร สิบ ปีเภสัชศาสตร์บูรพาณ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา เป็นอาคารสูง สิบสอง ชั้นจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอาคารสำหรับจัดการเรียนการสอนสามารถรองรับการประชุมวิชาการและนิทรรศการทั้งในระดับชาติและนานาชาติและเป็นศูนย์และสถานที่ผลิตเครื่องสำอางหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเครื่องสำอางซึ่งเปิดรับนิสิตรุ่นแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนพื้นที่ชั้น แปด เป็นที่ตั้งของศูนย์บริการทดสอบการแพทย์จีโนมิกส์ภายใต้แผนปฏิบัติการบูรณาการทางการแพทย์จีโนมิกส์ประเทศไทย ทั้งเป็นที่ตั้งของโรงงานและศูนย์วิเคราะห์สารสกัดและยาสมุนไพรภายใต้โครงการสนับสนุนพัฒนายาจากสารสกัดพืชสมุนไพร ที่ได้รับการส่งเสริมการปลูกในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการตามพระราชดำริ ทุนพระราชทานและผลงานวิจัยสมุนไพรร่วมกับผู้ประกอบการอาทิ โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากจากสารสกัดชันของชันโรง คือน้ำยาบ้วนปาก ยาสีฟันและเจลทาแผลในช่องปาก สรรพคุณมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ และต้านเชื้อแบคทีเรีย โดยคนสมัยก่อนจะนำชันโรงมาเคี้ยวเพื่อรักษาอาการปวดเหงือก ปวดฟัน และสามารถและสมานแผลในช่องปาก การพัฒนาและประเมินพลาสเตอร์ปิดแผลแบบเหลวชนิดกันน้ำที่บรรจุสารสกัดใบสาบเสือ วิธีใช้คือนำน้ำสกัดจากใบสาบเสือมาหยดที่แผล ซึ่งตัวทำละลายจะระเหยกลายเป็นฟิล์มบางใสที่มีความยืดหยุ่น ยึดเกาะผิวหนังได้ดีและกันน้ำได้ โดยงานวิจัยจำนวนมากพบว่าสารสกัดจากใบสาบเสือมีฤทธิ์ห้ามเลือดและช่วยสมานแผล ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ และต้านเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนัง และการพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพต้นแบบจากสมุนไพรต้นส่องฟ้า เช่น ยาอมสมุนไพรรักษาอาการเจ็บคอ ยาพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อในลำคอ ซึ่งจากการศึกษาพบว่ามีฤทธิ์การละลายเสมหะ ลดความหนืดของเสมหะ ยับยั้งแบคทีเรียในลำคอได้หลายชนิด เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์ อี อี ซี Automation Park ณ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา เป็นศูนย์เครือข่ายการพัฒนาบุคลากรด้านระบบอัตโนมัติ และหุ่นยนต์ของ อี อี ซี Eastern Economic Corridor โครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มหาวิทยาลัยบูรพา และบริษัท Mitsubishi Electric Factory Automation ประเทศไทยจำกัด ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อการพัฒนาบุคลากรภาคอุตสาหกรรม นักเรียนและนักศึกษาให้มีทักษะด้านระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ ผ่านการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่การขับเคลื่อนนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการชุดสาธิตระบบอัตโนมัติการผลิต โมเดล Line of Smart Factory เป็นการจำลองระบบสายการผลิตที่ผสมผสานการนำเทคโนโลยีด้านระบบอัตโนมัติโรงงาน Factory Automation และเทคโนโลยีด้านสารสนเทศเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งจะใช้เป็นต้นแบบให้กับโรงงานอุตสาหกรรม แสดงถึงความสามารถในการนำข้อมูลที่หลากหลายมาผสมผสานกัน เพื่อการวางแผนการผลิต การซ่อมบำรุงเครื่องจักรและบริหารจัดการได้อย่างรวดเร็วทันท่วงที ส่งผลให้ควบคุมและลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีกำลังการผลิตสามารถเก็บบรรจุสินค้าได้สูงสุด หนึ่งพันหกร้อย ชิ้นต่อครั้ง โดยใช้ระบบสั่งการทำงานผ่านหุ่นยนต์อัตโนมัติทั้งหมด นอกจากนี้มีนิทรรศการการขนย้ายสินค้าด้วยหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติ ระบบการจัดเก็บคลังสินค้าแบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นการจัดเก็บสินค้าในรูปแบบตะกร้าหรือว่ากล่อง โดยมีความเร็วในการจัดเก็บมากกว่า ห้าร้อย กล่องต่อชั่วโมง และระบบอัตโนมัติที่ช่วยในการขนย้ายหลอดที่มีสารคัดหลั่ง โดยระบบนี้จะอำนวยความสะดวกแก่บุคลากรทางการแพทย์ และลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรค